ขอบคุณมากค่ะ ผมเป็นรอบที่สองคุณยายก็คงพูดแบบโบราณของคุณยายยายแก่หัวงอกอีกเช่นเคยลูก ตอนตอนของคุณยายเนี่ยขันน็อตแน่น ทีนี้พอมาถึงสามสี่ข้างเนี่ยตรงนี้ล่ะคุณยายคลายน็อต คลายน็อตออกมาจนกลายมาได้เห็นแม่ทางคุณวีรพงศ์วันนี้คุณแม่ก็ขอเสริมคุณวีรพงศ์คุณวีรพงศ์ ข้ามอยู่บทหนึ่งจากวิทยากรถามว่าการบริหาร กับอดีตกับปัจจุบันแตกต่างยังไงตรงนี้นะคุณแม่เพราะคุณแม่เป็นศิลปินรู้สึกว่าถ้าเราจะพูดภาษาใหม่แบบ ศิลปินสามแผ่นดิน คุณแม่นะ
อ๋อครับ
จะเรียกได้เลยว่าศิลปินสามแผ่นดินแผ่นดินแรกของคุณแม่ คือคุณแม่เป็นหมอลำกลอน แผ่นดินที่สองคุณแม่มาเป็นหมอลำเรื่องที่ดังที่สุดหมอลำเรื่องสมัยก่อนค่าจ้าง หกพัน บาทถือว่าสูงสุดแล้วคุณแม่มาทำสถิติให้ให้หมอลำเรื่องโดยทำโดยวิธีใดใช้เสียงใช้บทร้องกับหมอลำทองคำเพ็งดี
อ๋อ
คณะรังสิมันตั้งเองสร้างเองจนสร้างเป็นทำนองเมืองอุบลทำนองลำเรื่องต่อกรเมืองอุบลหรือทำนองอุบล
อ๋อ ครับ
อันนี้คือตัวคุณแม่สร้างอันนี้คือแผ่นดินที่สอง
ครับ
พอย่างเข้ามาชวีวันแผ่นดินที่สามคุณแม่ดึงเอาศิลปะทั้งปวงเนี้ยเข้ามามาหล่อหลอมเพื่อจะเข้าสู่สถาบันการศึกษา
อ๋อ
อันนี้แหละ เข้ามาสู่สถาบันการศึกษากับวิถีชีวิตความอยู่ข้างนอกมันแตกต่างกันมากแล้วเราไม่ได้เรียนในเรื่องของบริหารเราไม่ได้เรียนในเรื่องของหลักการถ่ายทอดเราเรียน